คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะคะ กลางทะเลแคริบเบียนเลย จู่ๆก็มีการเคลื่อนพลทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีของสหรัฐ มีทั้งเรือรบ ทหารเป็นหมื่นๆนาย แล้วที่สำคัญสุดๆ คือ มีเรือบรรทุกเครื่องบินลำใหญ่มากเป็นเรือธง ทั้งหมดนี่กำลังลอยลำอยู่ใกล้กับเวเนซุเอลามาก คำถามใหญ่ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ วอชิงตันบอกว่านี่คือปฏิบัติการปราบยาเสพติด แต่สเกลมันใหญ่มาก ใหญ่จนอดคิดไม่ได้ว่า หรือนี่คือการเดินเกมที่ซ่อนเป้าหมายอื่นที่ลึกกว่านั้นไว้คะ
ใช่เลยครับ และต้องมองภาพใหญ่ด้วยนะว่า เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบโดดๆ แต่มันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งของการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจที่กำลังร้อนระอุไปทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะยุโรปตะวันออก ตะวันออกกลาง หรือเอเชียแปซิฟิกเองก็ตาม เวเนซุเอลาเลยไม่ได้เป็นแค่เอ่อประเทศในอเมริกาใต้อีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญบนกระดานหมากรุกโลกไปแล้วครับ ที่มีผู้เล่นอย่างจีนกับรัสเซียเข้ามาวางหมากของตัวเองไว้เต็มไปหมด มันเลยซับซ้อนและน่าจับตามากครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาแกะรอยเรื่องนี้กันหน่อย ถ้าดูตามคำประกาศทางการ สหรัฐบอกว่านี่เป็นปฏิบัติการต่อต้านยาเสพติดและอาชญากรรมข้ามชาติ แต่มีจุดหนึ่งที่อ่านเจอในข้อมูลที่เราดูกันมาแล้วต้องขีดเส้นใต้เลยค่ะ คือเขาชี้ว่าถ้าจะปราบยาเสพติดกันจริง ๆ ทำไมต้องใช้กองกำลังขนาดนี้ ทำไมต้องเอาเรือบรรทุกเครื่องบินมาด้วย แล้วที่น่าสงสัยไปกว่านั้นคือ มันดันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กับที่สหรัฐเข้ายึดเรือบรรทุกน้ำมันที่โยงกับเวเนซุเอลาพอดี มันดูมีอะไรทะแม่งทะแม่งนะคะ สหรัฐกำลังจะบอกอะไรกันแน่คะ
คือเพื่อจะเข้าใจเกมนี้เนี่ยเราต้องมองข้ามคำประกาศหน้าฉากไปก่อนครับ เบื้องหลังมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ปัจจัยแรกสุดเลยนะครับ คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ ในเชิงยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยเวเนซุเอลาอยู่ในตำแหน่งที่สหรัฐมองว่าเป็นสวนหลังบ้านของตัวเองมาตลอด ตามหลักการที่เรียกว่าหลักการมอนโรครับ
เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ คำว่าหลักการมอนโรหรือ Monroe Doctrine เนี่ยสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย มันคืออะไรกันแน่คะทำไมหลักการที่อายุเกือบ สองร้อย ปีแล้วยังถูกหยิบมาพูดถึงในปัจจุบันอยู่อีก
เป็นคำถามที่ดีมากครับ พูดง่ายๆเลยนะ หลักการมอนโรคือประกาศนโยบายต่างประเทศของสหรัฐตั้งแต่ปี หนึ่งแปดสองสาม ที่บอกว่าทวีปอเมริกาเป็นเขตอิทธิพลของสหรัฐ มหาอำนาจจากยุโรปห้ามเข้ามาแทรกแซง
อ๋อ
ใช่ครับ ห้ามมาตั้งอาณานิคมใหม่ในซีกโลกนี้อีก ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็คือการกันอังกฤษ ฝรั่งเศส สเปนออกไป แต่พอมาในยุคปัจจุบัน มหาอำนาจภายนอกที่วอชิงตันไม่อยากให้เข้ามาในสวนหลังบ้านตัวเอง ก็เปลี่ยนหน้าเป็นจีนกับรัสเซียแทน มันเลยยังเป็นแนวคิดที่ทรงอิทธิพลมากๆ ต่อการตัดสินใจของสหรัฐมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการขีดเส้นแบ่งเขตอิทธิพลของตัวเองไว้อย่างชัดเจน พอเวเนซุเอลาไปสนิทสนมกับจีนและรัสเซียก็เท่ากับเป็นการท้าทายเส้นที่ขีดไว้นี่เอง แสดงว่าเรื่องยาเสพติดนี่อาจจะเป็นแค่ฉากหน้า แต่ของจริงคือเรื่องน้ำมันกับอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่าคะ เพราะเวเนซุเอลานี่ขึ้นชื่อเรื่องปริมาณน้ำมันสำรองมหาศาลเลย
ถูกแท่นครับ ประเด็นนั้นเลย สิ่งที่น่าสนใจในที่นี้ก็คือเรื่องพลังงานนี่แหละ เวเนซุเอลามีปริมาณน้ำมันสำรองที่พิสูจน์แล้ว หรือ proven reserves มากที่สุดในโลกนะครับ
มากที่สุดในโลกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มากกว่าซาอุดีอาระเบียด้วยซ้ำไป แม้ว่าตอนนี้การผลิตจะตกต่ำจากวิกฤตเศรษฐกิจ จากการคว่ำบาตรแต่ศักยภาพมันยังอยู่ ในโลกที่ตลาดพลังงานมันผันผวนหนักขนาดนี้ การได้ควบคุม หรืออย่างน้อยแค่มีอิทธิพลเหนือแหล่งน้ำมันขนาดมหึมาขนาดนี้ ถือเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากครับ ดังนั้นการเคลื่อนทัพครั้งนี้ มันจึงไม่ใช่การส่งสารแค่เรื่องเดียว
โห ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่การส่งสารเดียว แต่มันเหมือนการยิงสัญญาณพร้อมกัน สาม คลื่นความถี่เลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก คลื่นความถี่แรกส่งตรงไปถึงรัฐบาลเวเนซุเอลาเลย เป็นการบอกว่าเราเอาจริงนะ เพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมืองและเศรษฐกิจให้หนักขึ้นไปอีก
แล้วคลื่นที่สองล่ะคะ
คลื่นที่ สอง ส่งไปถึงปักกิ่งกับมอสโก เป็นการเตือนดัง ๆ ว่า นี่คือเขตอิทธิพลของเรา อย่าล้ำเส้น
ค่ะ
และคลื่นความถี่สุดท้ายก็ส่งไปถึงประชาคมโลก และก็คนในประเทศตัวเอง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ผู้นำที่แข็งแกร่ง เด็ดขาด พร้อมปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีผลต่อคะแนนนิยมทางการเมืองด้วยครับ
โอเค ฝั่งอเมริกาส่งสัญญาณแรงมา สาม เด้งขนาดนี้ แล้วอีกสองเจ้าใหญ่ที่อยู่ในสมการอย่างจีนกับรัสเซียล่ะคะ เขาตอบสนองยังไงบ้างในข้อมูลที่เราดูมา
เหมือนท่าทีของสองประเทศนี้จะต่างกันพอสมควรเลย
ต่างกันชัดเจนครับ จีนจะมาในแนวทางการทูต ออกแถลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพอธิปไตยของกันและกัน ไม่แทรกแซงกิจการภายใน ซึ่งก็เป็นท่าทีมาตรฐานของจีนอยู่แล้ว
เพราะว่า
เพราะผลประโยชน์หลักของจีนในเวเนซุเอลาคือเรื่องเศรษฐกิจครับ จีนลงทุนไปมหาศาลทั้งในโครงสร้างพื้นฐาน พลังงาน แล้วก็เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ การเกิดสงครามหรือความไร้เสถียรภาพรุนแรง มันไม่เป็นผลดีต่อการลงทุนของจีนเลย
แปลว่าสำหรับจีนนี่คือเรื่องธุรกิจล้วนๆเลย ปกป้องเงินลงทุนของตัวเองเป็นหลัก แต่รัสเซียนี่ดูเหมือนจะคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ คนละเรื่องเลยครับ รัสเซียใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวกว่ามาก ออกมาประณามเลยว่าสหรัฐกำลังใช้กำลังทหารข่มขู่และอาจทำลายเสถียรภาพของทั้งภูมิภาค เพราะสำหรับมอสโกแล้วเนี่ย เวเนซุเอลาคือหนึ่งในเวทีสำคัญที่ใช้แสดงบทบาทเอ่อการคานอำนาจกับสหรัฐในซีกโลกตะวันตก มันเป็นเหมือนการสวนหมัดกลับที่สหรัฐเข้าไปมีอิทธิพลในยุโรปตะวันออก ซึ่งเป็นหลังบ้านของรัสเซียเหมือนกัน
อ๋อ เป็นการเอาคืน
ประมาณนั้นครับ การสนับสนุนรัฐบาลการากัสจึงมีความหมายเชิงสัญลักษณ์และการเมืองสูงมากสำหรับรัสเซีย
แต่ว่าการที่อเมริกาทำแบบนี้มันไม่เสี่ยงเป็นการผลักไสให้เวเนซุเอลาวิ่งเข้าไปซบจีนกับรัสเซียมากขึ้นหรอคะ เหมือนกับว่า อาจจะได้ผลตรงข้ามกับที่ต้องการเลย
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ และนี่คือความเสี่ยงที่นักวิเคราะห์หลายคนชี้เหมือนกันเลย มันคือการเดิมพันที่สูงมากของวอชิงตัน ในแง่หนึ่ง การกดดันอย่างหนักอาจทำให้รัฐบาลเวเนซุเอลาอ่อนแอลงและก็ยอมเจรจา แต่ในอีกแง่หนึ่ง มันก็สร้างความชอบธรรมให้รัฐบาลการากัส ในการหันไปพึ่งพิงจีนและรัสเซียมากขึ้น
จริงด้วยค่ะ
ใช่ครับ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการทหาร ซึ่งจะยิ่งทำให้จีนกับรัสเซียหยั่งรากลึกในภูมิภาคนี้มากขึ้นไปอีก เป็นการเดินเกมบนเส้นด้ายที่ถ้าคำนวณผิดพลาด ผลลัพธ์อาจจะเลวร้ายกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้น่ากังวลมากครับ
ฟังดูแล้วสถานการณ์มันซับซ้อนและเปราะบางมากเลยนะคะ แล้วทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงได้บ้าง ในข้อมูลที่เราดูมาเขามองฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ไว้กี่แบบคะ
ถามว่าจะไปจบลงที่ไหน
อืม
หลักๆ แล้วมีการวิเคราะห์ออกมาเป็น สาม ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ครับ
ขอแบบที่ดีที่สุดก่อนเลยค่ะ
ฉากทัศน์แรกคือภาพที่ดีที่สุดที่ทุกคนอยากเห็น นั่นก็คือทางออกทางการทูต ในภาพนี้การแสดงแสนยานุภาพของสหรัฐ เป็นเพียงไม้แข็งเพื่อลากทุกฝ่ายกลับมาสู่โต๊ะเจรจา อาจจะมีการผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรบางอย่าง แลกกับการเลือกตั้งที่โปร่งใส หรือการปฏิรูปการเมือง โดยมีจีนกับรัสเซียคอยเป็นตัวกลางหรือตัวถ่วงดุลอำนาจอยู่เบื้องหลัง เพราะเอาเข้าจริง ไม่มีใครอยากเห็นสงครามเต็มรูปแบบในละตินอเมริกาหรอกครับ มันกระทบเศรษฐกิจโลกแน่นอน
แต่การเจรจามันจะเกิดขึ้นได้จริงเหรอคะ ในเมื่อความไม่ไว้ใจกันมันฝังรากลึกขนาดนั้น เหมือนที่คุยกันตอนแรกเลยว่าต่างฝ่ายต่างมองอีกฝั่งเป็นผู้ร้ายมาตลอด
ถูกต้องครับ นั่นคืออุปสรรคใหญ่ที่สุดของฉากทัศนีเอ ความไม่ไว้วางใจที่สะสมมาหลายปี มันเป็นกำแพงที่สูงมาก ซึ่งนั่นก็นำเราไปสู่ฉากทัศนะที่สองที่น่ากังวลกว่า คือการเผชิญหน้าทางอ้อม หรือที่บางคนเรียกว่า สงครามในเงา หรือ War in the Shadows
สงครามในเงา ฟังดูไม่ดีเลยค่ะ มันเป็นยังไงคะ
มันคือสภาวะที่ไม่มีการปะทะกันโดยตรง แต่ความตึงเครียดจะยืดเยื้อไปเรื่อยๆ ครับ สหรัฐอาจจะใช้มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจที่หนักหน่วงขึ้นไปอีก สกัดกั้นการค้าขายน้ำมัน
ค่ะ
หรือใช้ปฏิบัติการลับต่างๆ เพื่อบ่อนทำลายรัฐบาลการากาส ในขณะที่จีนกับรัสเซียก็จะตอบโต้ด้วยการอัดฉีดเงินช่วยเหลือ ให้การสนับสนุนด้านเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งส่งที่ปรึกษาทางการทหารเข้าไปมากขึ้น มันจะไม่มีสงครามใหญ่ให้เห็น แต่ภูมิภาคนี้จะค่อยๆ ถูกกัดกร่อนเสถียรภาพไปเรื่อยๆ ครับ
มันก็คือสงครามเย็นย่อมๆในแคริบเบียนดีๆนี่เอง ที่ค่อยๆ กัดกินเสถียรภาพของประเทศรอบข้างไปด้วย
ใช่เลยครับ มันคือวิกฤตเรื้อรังที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง ทั้งเรื่องผู้อพยพ ราคาพลังงาน แล้วก็ความเชื่อมั่นของนักลงทุน ซึ่งจะลากให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องเดือดร้อนไปด้วย และนั่นยังไม่ใช่ฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดนะครับ ฉากทัศน์ที่ สาม ที่ทุกฝ่ายกลัวที่สุดคือ การปะทะโดยไม่ตั้งใจ
แค่ฟังชื่อก็เสียวแล้วค่ะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นมันมากน้อยแค่ไหนคะ
มันสูงกว่าที่เราคิดครับ ลองนึกภาพ เรือรบ เครื่องบินรบ โดรน ของสามมหาอำนาจ ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันตลอดเวลา โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดในการคำนวณ หรืออุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อย ๆ มันมีอยู่เสมอ
เช่น
เช่น เรือรบสองลำเฉี่ยวชนกัน หรือเครื่องบินรบเผชิญหน้ากันในระยะประชิดเกินไป เรื่องเล็กๆ แบบนี้ในสภาวะที่ตึงเครียดสุดขีด มันสามารถกลายเป็นชนวนของวิกฤตที่ลุกลามจนควบคุมไม่ได้เลย
มีบทเรียนจากประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องทำนองนี้ไหมคะ
ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยบทเรียนแบบนี้ครับ และสิ่งที่มันสอนเราเสมอคือ ทุกครั้งที่มหาอำนาจใช้ประเทศอื่นเป็นสนามประลองกำลัง คนที่เจ็บปวดและสูญเสียมากที่สุด ไม่ใช่มหาอำนาจเหล่านั้น แต่คือประชาชนคนธรรมดาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้น
อืม
ๆ นี่คือเหตุผลที่ประเทศเพื่อนบ้านในละตินอเมริกา ออกมาส่งเสียงเรียกร้องให้ทุกฝ่ายอดทนอดกลั้น เพราะพวกเขารู้ดีว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น คนของเขาคือผู้ที่ต้องรับเคราะห์ก่อนใครสำหรับคนเวเนซุเอลา นี่ไม่ใช่เกมภูมิรัฐศาสตร์ที่น่าตื่นเต้น แต่มันคือชีวิต คือปากท้อง คืออนาคตของลูกหลานพวกเขาครับ
พอฟังทั้งหมดนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นรอบเวเนซุเอลานี่มันไม่ใช่เรื่องของประเทศเดียว หรือวิกฤตในภูมิภาคอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือภาพจำลองของโลกยุคใหม่ที่อำนาจไม่ได้อยู่ที่ใครคนเดียว เป็นเกมกระดานหลายมิติที่ทุกอย่างเชื่อมโยงถึงกันหมด ความขัดแย้งที่นี่อาจส่งผลต่อราคาน้ำมันบ้านเราในวันพรุ่งนี้ได้เลย
ถูกต้องครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าจะทิ้งไว้ให้ขบคิดกัน ไม่ใช่แค่ว่าผู้นำมหาอำนาจจะเลี่ยงเดินหมากทางไหน แต่ให้มองลึกลงไปอีกขั้น ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ครับว่า ในโลกที่ความขัดแย้งในภูมิภาคหนึ่ง สามารถส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงราคาพลังงาน และความมั่นคงในอีกซีกโลกได้ในพริบตา บทเรียนจากกระดานหมากรุกที่เวเนซุเอลานี้ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าความเชื่อมโยงของโลกเราในปัจจุบันยังไง และในฐานะพลเมืองโลก เราควรจะเรียนรู้อะไรจากเกมอำนาจที่ซับซ้อนนี้ เพื่อที่จะเข้าใจและเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้ดีขึ้นครับ